ต่อไปนะครับให้เรานะครับต่อสาย BMS ก่อนนะครับสาย BMS นะครับสายที่2นะครับ สายที่3นะครับ สายที่4นะครับแล้วก็สายเซ็นเซอร์นะครับตัว temperature นะครับเส้นที่5นะครับ มันก็อยู่ประมาณนี้นะครับ ข้อควรระวังนะครับฝั่งนี้ให้ต่อสายให้เรียบร้อยก่อนนะครับ ผมห่อไว้ก่อนนะครับกลัวกันช็อต นะครับกันช็อตนะครับห่อไว้ก่อนนะครับ จากนั้นให้ต่อสายขั้วนี้ นะครับ ต่อสาย B ลบ นะครับ นะครับ ต่อสาย B ลบเสร็จแล้วนะครับให้เราต่อนะครับ สายพ่วงแบตนะครับ นะครับ ต่อแล้วจะเป็นประมาณอย่างนี้นะครับจะได้ประมาณอย่างนี้เลยนะครับ อันนั้นคือนี่คือสายสวิตช์เปิดปิดมันนะครับให้เรากดปุ่มครั้งหนึ่งนะครับ มันจะดังตีดนะครับมันจะดังตีดนะครับแล้วมันจะมีไฟขึ้นตรงนี้ นะครับเข้ามาดูใกล้ๆนะครับมันจะมีไฟขึ้นตรงนี้ นะครับ มาดูตรงนี้ได้เลยนะครับ มันจะมีไฟกระพริบอยู่นะครับ ถ้างี้แสดงว่า BMS นี่พร้อมที่จะทำงานนะครับจากนั้นเราก็จะเข้าสู่โหมดการตั้งค่า นะครับโหมดการตั้งค่านะครับส่วนสายอุปกรณ์ต่างๆก็จัดให้เป็นระเบียบเรียบร้อยนะครับก็วางได้เลยนะครับตรงไหนก็ให้ thermo ให้เสียบเข้าด้านข้างนะครับ2ลูกนะครับ อันนี้เป็นสายสำหรับสตาร์ทนะครับสายสำหรับสตาร์ทนะครับ แต่พวกนี้ก็จัดให้เรียบร้อยนะครับยึดให้เรียบร้อย นะครับ นะครับแล้วก็เอาสาย2เส้นนะครับที่เป็นขั้วลบมาต่อให้เรียบร้อย นะครับ ส่วนขั้นตอนการติดตั้ง ก็จะมีอยู่เท่านี้นะครับถ้าไม่เข้าใจหรืออะไรสงสัยนะครับให้สอบถามนะครับพอเราต่อเสร็จนะครับขั้วนะครับ B ลบนะครับกับขั้วบวกนี้ต้องได้ประมาณ90โวลต์ นะครับต้องไม่น้อยกว่า90โวลต์นะครับประมาณนี้ นะครับให้เราวัดดูนะครับนี่ค่อนข้างอันตรายนะครับตอนนี้มีไฟแล้วนะครับ อันนี้มีไฟแล้วนะครับถ้าวัด2ขั้วนี้ได้ประมาณ90โวลต์นะครับฉะนั้นให้ระวัง นะครับให้ระวังนะครับเพราะสายพวกนี้ต่อให้หมดแล้วนะครับสายพ่วงระหว่างชุดที่1ชุดที่2นะครับเดี๋ยวต่อไปก็จะมานะครับสอนแนะนำวิธีการ config นะครับตัว BMS นะครับเดี๋ยวตัวนี้ขอ จบไว้แค่นี้ก่อนครับผมครับ